ทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวพร้อมปล่อยหนึ่งในนักเตะตัวหลักให้ลิเวอร์พูลแต่ต้องได้ค่าตัว 50 ล้านปอนด์เท่านั้น ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานหมาป่าวูแฮมตันสโมสรแกร่งแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมพิจารณาปล่อยรูเบนเนเวสกองกลางทีมชาติโปรตุเกสให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ถ้าได้ค่าตัว 50 ล้านปอนด์ เป็นที่เข้าใจกันว่าเยอร์เกนคล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกำลังมองหากองกลางคนใหม่เพื่อมาแทนที่เจมส์มิลเนอร์ นาบีเกอิตาและอเล็กออกเฮลแชมเบอร์เลนที่หมดสัญญาและจะย้ายออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้ โดยหงส์แดงมีข่าวกับอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์กองกลางของไบรตันแต่ดูเหมือนว่ายังตกลงค่าตัวกันไม่ได้ทำให้เนเวสกลายเป็นเป้าหมายลำดับถัดไปที่หงส์แดงกำลังพิจารณาคว้าตัวมาร่วมทัพ อย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดระบุว่าวูแฮมตันไม่ได้มีความคิดที่จะขายเนเวสที่เป็นตัวหลักออกจากทีมแต่ถ้ามีข้อเสนอระดับ 50 ล้านปอนด์ยื่นเข้ามาพวกเขาก็ยินดีพิจารณาปล่อยแข้งวัย 26 ปีออกจากถิ่นโมลินิวสเตเดียมเช่นกัน